คือเรื่องของการเงินการใช้จ่ายเศรษฐกิจด้วยนะครับภาคเอกชนเองก็เข้ามาร่วมมือในเรื่องนี้นะครับโดยการผลักดันให้มีการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับโดยภาคเอกชนจังหวัดภูเก็ตก็จัดโครงการแว่นตาทั่วไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า สู่ชุมชนครับ ที่บริเวณค่ายพินิจซอยโหนทรายทองตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตภาคเอกชนร่วมกับประธานอสมในพื้นที่จัดกิจกรรมตรวจวัดสายตาฟรีนะครับทั้งยังให้บริการตัดแว่นราคาถูก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตามโครงการแว่นตาทั่วไทยใส่ใจสุขภาพสู่ชุมชนของศูนย์ยิ่งเจริญการแว่นนะครับ ทางด้านของนางสุคนชัยทองประธานอสมชุมชนโหนทรายทองก็บอกว่าทางศูนย์ยิ่งเจริญการแว่นได้จะทำโครงการแว่นตาทั่วไทยใส่ใจสุขภาพสายตาสู่ชุมชนคือเป็นโครงการต่อเนื่องให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยได้รับโอกาสตรวจสายตาฟรีด้วยคอมพิวเตอร์และให้คำปรึกษาด้านสายตาทั้งสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียง สายตาแพ้แสงและต้อทุกชนิดด้วยนะครับ
โดยทางศูนย์ครับยังมีการนำแว่นตามาตัดให้บริการประชาชนในราคาพิเศษ เพียงชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นกรอบพร้อมเลนส์นะครับ เพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้กิจกรรมจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดครับ